ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรากรอกแสดงความประสงค์แล้วเราก็รอ SMS นะครับ นั่นไงครับ SMS มาแล้วเราก็ไปจองวันเพื่อนัดวันฉีดวัคซีนกันได้เลยครับ
เมื่อกี้นี้ผมได้รับ SMS นะครับ โอเค หลังจากที่เราแสดงความจำนงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี SMS นะครับ แจ้งมาบอกเราให้เราไปเลือกสถานที่วันเวลาไปฉีดวัคซีนนะครับ โอเค จะไปที่ www.thairuamjai.com หรือจะไปที่แอปเป๋าตังก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปที่แอปเป๋าตังเลย โอเค ไปที่แอปเป๋าตังครับ มาที่เมนูด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ตึ้ง คราวนี้แอปก็จะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เพื่อที่จะให้เราเลือกสถานที่วันเวลาที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ โอเค ผมก็เลือกเลยว่าที่ไหนดี เอาที่ใกล้ผมนะครับ นี่ไง The Street รัชดา โอเค ไปวันที่ 13 วันเสาร์อาทิตย์ เห็นไหมเนี่ย อันนี้เต็มหมดเลย เต็ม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 นะครับ เห็นไหมส่วนมากคนก็จองวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย งั้นผมเอาวันอังคารก็ได้ แล้วก็เลือกช่วงสัก ตื่นยังไง 11 โมง เราก็ต้องไป ไม่ 11 ดีกว่า เอา 13 ดีกว่า ไปสายๆ จากนั้นก็กดยืนยัน ยืนยันการส่งข้อความ ยืนยันไหมโอ้ยลังเลก็ไปแก้ไขก็มาดูเลือกวันที่ 13 เวลาบ่ายโมง อาจจะไปสักเที่ยงเนี่ยกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไป โอเคปึ๊บ แล้วก็ยืนยัน แล้วก็กดยืนยันระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับ ก็ตกลง จากนั้นนะครับก็จะขึ้นรายละเอียดของเรานะครับ ตรวจสอบสถานที่วันเวลาของเราก็คลิกที่นี่ได้เลยนะครับ ย้อนกลับ โอเค เรียบร้อยนะครับ การลงทะเบียน สวัสดีครับ